อุ้ย
อะไร
เจียบ
จิ้งจกมันกระโดดจากหุ่นเมื่อกี้นี่
แม่นแล้ว
โอ้ ตกใจหมด ครับ สวัสดีครับสวัสดีเจ๊น้องนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มาเป็นมาแก้บนเนาะ
แก้บนเนาะ ที่แรกบนไว้ว่าถึกสามตัวเด็กแสนสิมาอันชุดแดงกับน้ำแดงกับหัวหมูเนาะแต่ว่ามันได้แค่หมื่นเดียวหนึง
ก็ เออ อืม
ก็เลยเอาชุดแดงนะคะชุดแดงมาซื้อมาใหม่
ครับ
แล้วก็น้ำแดงมาถวายเพิ่น
เออ ก็คือว่าได้น้อย
ค่ะได้หน่อยก็เลยถวายตามหน่อยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ก็คือตอนแรกบนไว้ว่าขอย่างเงินแสนนะครับ
ค่ะ
บังเอิญมากเลยสถานที่ตรงนี้บังเอิญมาเจอนะครับผม
อืม ค่ะ
มายังไงมามาจะมาอะไร
ครับ ตอนแรกจะไปเขาพนมรุ้งครับก็เลยขี่มาเออ
จะไป จับจี พีเอสไปเนาะ
มาเจอตรงนี้
บัดนี้ จี พี เอส ก็พาเข้าป่าเข้าดงมาเฮาก็ใจบ่ค่อยดีเนาะที่แรกเนาะ
เออ เออ
นี่เลยพ้อศาลก็เลยแวะ
มาเจอนี่เอะเลยนะ เอ๊ะ แล้วก็เลยขี่วนกลับมาเลย
ค่ะ คือเป็นตาขอเลขแท้ว่าก็เลย
เออ
อ๋อเอะเอะได้บ่
อืมลอยเอ๊ะเลย
เลี้ยวเลยเนาะ
ครับผม
บัดนี้ก็เลยเสี่ยมเซียมซีน่ะได้ห้าแปดห้า
เออ ครับ
แล้วก็ขอเพิ่นในเลขธูปนะว่าคันเข้าสามตัวในเลขธูปสิบนสิมาแก้บนหัวหมูเนาะ
เออ แต่ว่า
ก็เลยได้หน่อยได้แต่แปดห้า
ไม่ เมื่อกี้มีคุณพี่ท่านหนึ่งบอกว่า
ค่ะ
นะครับ เพื่อนไม่ค่อยชอบผู้ชาย
อืม
มันก็เลยไปออกเลขเซียมซีของเจ๊น้องหรือเปล่า
ค่ะ
เนาะ เพื่อนชอบผู้หญิงกับเด็กกับคนแก่อย่างนี้เนาะ แอดมินมานั้นน่ะแอดมินยูเป็นคนจุดเลขธูปมันก็เลยไม่ถูกงี้หรือเปล่า
ค่ะแล้วก็ลองเบิ่งเนาะ
เออวันนี้
ขอเพิ่นเบิ่งขอสามตัวเนาะมันจั่งดังๆ
อืม เออ งวดนี้เนี่ยมาขอมามาแก้แล้วก็มาขออีกใช่ไหมเจ๊น้อง
ค่ะ ขอสามตัวไป
ขอสักสามงวดเนาะ
อืมสามงวด
เอาหัวหมูเนาะงวดหน้าเนาะ
เออ
อืม
ตอนแรกบนไว้หัวหมูหมูเห็ดเป็ดไก่ชุดแล้วก็น้ำแดงเป็นแพ็คงี้เนาะเออว่าจะเอาทำไมเพิ่น
สามตัว ค่ะ แต่ว่าหั้นถูกหน่อยเนาะเจ้าแม่ขอใหม่เด้อสามตัว
อืม ครับ อืมก็คือ
เดี๋ยว
อืมเขาบอกว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ย ถูกกันหลักแสนจนได้มานี่เนาะ
สร้าง
ได้มาสร้างได้มาห้องน้ำสร้างห้องน้ำ
อืม อิฐนี่ก็ก่อขึ้นใหม่เดะนี่เพิ่นว่า
สร้าง
จ้าเขาถือตามเท่าใดเขาก็เอามาก่อเติม
ค่ะ อืม
อืมครับ
แล้วก็เบิ่งคลิปเก่าๆจนได้จ้างหมอลำเขาคนก็มาเต็มเลยหั้นนะเ
อืม
จ้า
ครับ
ดี๋ยวสิไปหาร่างทรงมาขอพร้อมเทื่อมันแม่นกว่าเนาะ
เออ ครับ
เขาบ่ฮอดเลยเด้หม้องนี้ตอนคนมา
อืมค่ะ
คนเยอะใช่ไหมครับพี่
อืม
บ่มีฮอดหม้องจอดรถแม่น
อืม
ผู้ชายเขาบ่ได้เลย
บ่ค่ะ
ผู้ชายเข้าไม่ได้
มันมันมันหลายหลายแล้วผู้ชายเขาก็บ่เบียดผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
อ๋อครับ
แต่คนที่ถือคนต่อมานั่นเป็นผู้ชาย
ครับ
อืม
เออ ไปไปตามไปฮอดเรือนเลย
อ๋อ
ค่ะ
ตั้งแต่มีแต่เสียง
ครับ อ๋อ ตามตามไปบอกที่บ้านเลยใช่ไหมครับ
จ้า
เออ
แต่ว่าแอดมินก็ฝันอยู่เดะแต่ว่าหั้นฝันเห็นคนท้องนะ
อืม
ท้องใหญ่เลย
เออ ก็คือ
ก่อนมื้อเลขออกที่ว่าเล่าให้ฟังตอนหวยออกใหม่ๆน่ะเลขออกใหม่ๆก่อนมื้อเลขออกวันที่สิบห้าเนาะ
อืม ครับ
ฝันว่าอั่นไปนำคนท้องก็เขาให้ดูแลคนท้องบ่ให้ล้มบ่ให้หยังแต่ปานนั้นก็ยังไปล้มอยู่คนท้องน่ะ
เออ เออ
ไม้ก็เลยไปเสียบใส่ท้องบ่มันน้ำเปล่าไหลออก
อืม
คือสายยางรั่วน่ะคือเปิดน้ำ
มันน้ำเออ น้ำ อืม แล้วทีนี้คุณพี่
ก็เลย
เออ
ตื่นเช้ามาก็เลยถูกเลข <chuckles>
แล้ว เออเออ แล้วคุณคุณพี่ท่านนั้นบอกว่าอะไรนะ เพื่อนเป็นคน เป็นคนท้อง เป็นคนท้องใช่ไหมครับพี่
เป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อย
เด็กน้อย
ท้องใช่ไหมครับ?
ไม่ได้ท้อง
อ๋อ ไม่ได้ท้อง แต่เป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อย
ค่ะ
อ๋อ
เราก็บ่ทัน
ที่ที่บ่ทันประสาปานใดแหม
อ๋อ เป็นเด็กน้อยยังไม่ทันได้รู้ภาษา
ค่ะ
เวลาคนที่เขาเจอก็จะเป็นเด็กน้อยหลงทางหลงบ้านว่าพา
อืม
ครับ
ข้อยกลับบ้านแหน่
ครับ
พาข้อยกลับบ้านแหน่
แต่ว่าหั้นใส่ชุดแดงเนาะค่ะ
ใส่กระโปรงแดง
เออใส่กระโปรงแดง
อืม
เป็นที่มาที่ไปของเจ้า
เจ้าแม่
เจ้าแม่กระโปรงแดง
แม่กระโปรงแดง อืม
ผู้ใดหลอกผู้ใดก็มีแต่กระโปรงแดง
ครับ
พาไปบ้านพาว่าว่าแม่นอั่นเด็กหลงกับพ่อกับแม่เอาเข้าไปหมู่บ้าน
อืมค่ะ
ครับ
พอแต่อั่นลูกผู้ใดหลานผู้ใดเขาว่ากันถามชุลมุนอยู่เด็กก็หาย
อืม
มื้อหลังก็ดอกความเก่าเก่านี่ล่ะหลงบ้านหลง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
บ้านอยากกลับบ้าน
ครับผม
จ้ะเป็นผู้หญิง
อืมขนคิงลุก <chuckles>
เออ ก็คือ อัน พี่นี่ก็ฟัง ฟังมาจากไทบ้านอีกทีใช่ไหมครับ?
ค่ะ
ไทบ้านเป็นเรื่องมันก็สิห้าสิบหกสิบปีแล้วล่ะ
อืม
จ้ะ
อ๋อ ครับ
คล้าย ๆ เขาเล่าต่อกันมาเนาะ
เออเออ ๆ ครับผมเนาะ
ถ้าเรือนเรือนมันบ่ทันหลายสมัยกี้ถ้าถูกเฮ็ดหยังเราก็บ่มีกฎมีหมายเนาะแต่กี้แหมบ่มีกฎหมายเฮ็ดหยังได้นะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นอาจจะมาเสียชีวิตตรงนี้ก็ได้เนาะ
จ้ะ
ใช่
คือจุดกำเนิดหลอกคนก็สิไปแต่นี่แล้วก็ไปหมู่บ้านแล้วก็หาย มื้ออื่นมาก็หลอกผู้ใหม่ก็ไปจากนี้ไปหมู่บ้านก็หายจั่งซี้นะ
อืม ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็สิเว้ากันที่ผู้ใดถูกหลอกว่าหม้องใดเขาก็ว่าหม้องนี้
อืม
อืม
แต่กี้เป็นศาลแล้วก็มีหินก้อนหนึ่งแล้วก็ศาลศาลที่เป็นคือกับปี๊บเฮ็ดเอานั่นแหม
ครับ ๆ
ค่ะ
อืมบ่มีหยังเลยเดะเอื้อยยังทันอยู่
อืม
อืม ครับ
อันนี้ก็บ่มี แล้วก็มีต้นต้นต้นไอ้ลีลาวดีต้นหนึ่งอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
กับต้นบักเบนหม้องที่นี่เลยนี่ตรงนี้เลย
ครับ เนาะ ก็คือว่ามาเจอกัน พี่ตั้งใจจะมาขอเหมือนกันใช่ไหมครับ?
วันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ค่ะ วันนี้ไปปราสาทเมืองต่ำ
อืม
ทีนี้ว่ามากับหลานน่ะกับเพิ่งมาจากอุบลมา
อ๋อ
ค่ะ
อยู่นำ
ครับ
แบบว่าเพิ่นท้องเนาะ
คนอุบลคือกันเดะค่ะ
อืมเครื่องใน
อ๋อคน
<chuckles>
เออ
อืม
เพิ่นไอ้ก็มีปัญหาชีวิตอิหยังซี้ก็เลย เห็นจั่งซี้ก็อยากให้เขามาขอพรขอหยัง
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพาอีหล่าขอเลขก่อนก็เลยว่า
อืม
ค่ะ
<chuckles>
จ
<chuckles>
ไป
อดรถบ่เป็นย้านออกบ่ได้เลยจอดหิ่งๆซั้นแหละ
อืม
อ๋อครับ
ประวัติเพิ่นก็ขนลุกคือกันเนาะแต่ว่าเรื่องเลขนี่แม่นเดะ
เออ ประวัติ
สี่ปีที่แล้วคนมาเต็มเลย
เออ
ใน ในคลิปเก่าเก่าที่เขาลงไว้น่ะ
เพิ่นให้เที่ยละหลาย
อืม ครับ เพิ่นให้ทีหลักแสน
ให้ลูกแหน่เด้อสามตัว
แต่ขอถูกวิธีอย่างงี้เนาะ
ค่ะ
อืมครับ
บ่บ่จำเป็นว่าสิต้องอยู่แถวนี้เดะ เพราะว่าคนหนึ่งนั่นเพิ่นมาขอแล้วเพิ่นกลับกรุงเทพ
ครับ
เพิ่นไปนอน
ค่ะ
เพิ่นไปนอนอยู่กรุงเทพอ่า ได้ไปสองตัวแล้วมีเสียงผู้หญิงบอกว่า
อืม
เราอยากได้ศาลเราอยากได้ศาล
ครับ
อืมค่ะ
เพิ่น ถ้าเพิ่นเอาเลขสามใส่หน้าตัวสองตัวเพิ่นได้สามตัวเลย สม
เออ
อืม
บ่รู้เด้อสมมุติว่ามันออกหนึ่งสอง
ค่ะ
แต่ว่าเสียงว่าเราอยากได้ศาล
อืม
ถ้าเพิ่นเอาศาลใส่ทางหน้าจั่งซี้แหมเพิ่นก็สิได้สามหนึ่งสองจั่งซี้แหมเต็ม
อืมศาลก็เป็น
อืม
เลย
สาม เนาะค่ะเนาะ
ศาลก็เป็นสาม
เออ
อืม
นะ
ค่ะ
อืม
เออมันต้องบอกปริศนาเนาะ
เออ
ค่ะ
อืมบอกตรงตรงมัน
ครับ
แต่ว่าก่อนสิมานี่ มื้อคืนนี่ ฝันน่ะเดะ
ฝันเลยเหรอ
ฝันคืองวดเมื่อกี้เลย
เออฝันยังไง
ฝันว่าได้งมบักหอยอีกล่ะ
เออ
งวดเมื่อกี้ก็ฝันแนวนี้ล่ะจั่งว่าถูกเลขน่ะ
เออ
หลังจากมาขอเจ้าแม่แล้วแล้วก็เมือ แล้วก็นอนฝันว่างมบักหอย
เออ
ได้บักหอยหน่วยใหญ่แรง
อืม
ก็อยู่แล้วว่างวดเมื่อกี้น่ะ
เออ
แต่ว่าบ่รู้ว่าเลขธูปหรือเลขเซียมซี
เราไปเน้นในเลขธูปเนาะ
ใช่ อันเมื่อคืนนี้ก็ฝัน
หอยก็หาเนาะ
ครับ
อีกแล้ว คืนวันที่สิบ สิบหกบ่เมื่อคืนนี้
เออฝันคืนทับงวดเลย
แม่น
เออหรือว่าเพื่อนจะไปตามเรามาให้เอากระโปรงมาให้เพื่อนหรือเปล่า
ห้าเจ็ดบ่ว่า ค่ะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวเรา
หอยก็หาเว้ย
หอยเออหอยก็ห้าจับก็เจ็ด
อืม
ค่ะ
ห้าเจ็ดหรือเปล่า เออ
เราเปลี่ยนชุดให้เพิ่นได้อยู่เดะเนาะ
เออเดี๋ยวเอาเอาชุดไปเปลี่ยนให้เพื่อนเลยก็ได้ไหมไหนๆก็มาแล้ววันนี้ก็มาแก้บนแล้วก็มาขอด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่รู้ว่ามีท่านผู้ชมถูกด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเห็นคนคนดูเยอะอยู่นะ
ชุดงามงามเดะนี่
คอมเมนต์คนดูหลายหมื่นอยู่นะครับแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาสาธุสาธุอยู่ไม่รู้ถูกหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
ก็คือบอกไว้ตั้งแต่ในคลิปนั้นเลยบอกว่าถ้าถูกจะมาแก้บนอย่างนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือในปัจจัยในการนี้น้อยแล้วก็ทำตามปัจจัยนะครับ
ค่ะ คันเป็นเด็กน้อยชุดนี้ก็น่ารัก พอน่ารักเลย
เออน่ารักนะสวยเลยดูเดี๋ยวเนาะ
เพิ่นเป็นสาวเพิ่นใหญ่เพิ่นเฒ่าแล้ว
ค่ะ เป็นสาว
<laughs> เออตอนนี้เพิ่นเพิ่นเป็นสาวแล้ว
ค่ะ
ห้าสิบกว่าแล้วเนาะ
ค่ะ
ไป เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดให้เพิ่นกันเนาะ
เอออ่ะเดี๋ยวให้เจน้องก็ไปเปลี่ยนให้จะเปลี่ยนได้ไหม
เดี๋ยวเอาน้ำแดงถวายเพิ่นก่อนเนาะ
เออเอาน้ำแดงถวายเพื่อนก่อน เพราะว่ามีน้ำแดงกับชุดแดงมาถวาย
เขาว่ายน้ำมีถูกดอกเดียวได้เนาะ
เด้อ
อืมเห็นเขาจุดเก้าดอกครับ
เก้าบ่จ้ะ
ครับเห็นเขาจุดกันเก้าดอก
โอ้ยโผดผายเพิ่นอีกแน่เด้อเพิ่นมาแต่อุบลพุ่นแหม่ บอกแต่คนไกลเลยเด้อ
อืม อืมเมื่อกี้ไปแวะถามไทยบ้านเขาบอกว่าเพื่อนชอบคนไก่
แม่น
อยู่ใกล้ๆบ่ค่อยให้ว่าซั้น
เพิ่นชอบคนไกลคนอยู่ไกลๆเขา
เออ
นี่ก็ไกลคือกัน
มองข้ามแหม่จ้ะ
ครับครับ
ย่านี่ก็มาแต่อุบลคือกัน
ค่ะอยู่อำเภอใดยาย
<laughs> อันนี้ก็อุบลเหมือนกัน
ตะการ
มีเครื่องใน มีผัวมา
เออ
อยากให้เจน้องเอาชุดไปเปลี่ยนให้แม่เนาะ
ยาย
ชุดงามงามท่านผู้ชม
โปรดผายมันแน่เด้อมันแฮงบ่มีคนเบิ่ง
เดี๋ยวเปลี่ยนองค์นี้แหละเนาะเดี๋ยวเนาะ
อืมอืมเปลี่ยนตรงนี้
เออเก้า
ไป
ขออนุญาตเด้อเปลี่ยนชุดให้งาม
เอาลงให้กินบ่ อีหนูเอาไหมลูก อีหนูน่ะอายุเท่ากันกับเจ้าแม่เลยขอหน่อยเร็ว
อืมสมัยเด็กๆ
เป็นตาได้บ่ล่ะ
ขอขอโทษเด้อเออ
เออ ใช่ได้ปะ
ใส่โลดเนาะ
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
เป็นตาได้บ่คันบ่ได้ก็ใส่อัน
อีหนูขอเด้อ
ทำไม่ได้ก็
ใส่องค์น้อยนะ
ไม่แฟนเชี่ยวได้
อีหนูขอ
เออใส่องค์น้อย
ใส่องค์น้อยสิ
ขอค่าขนม
องค์น้อยก็
พอดี
ของ
ใส่ง่าย
ของยาแดงเด้อ
เออองค์น้อยน่ารักพอดีเลย
เออพอดีเลยองค์น้อย
เออ
เจ้าถ่ายอยู่บ่
เนี่ย
นั่นใส่องค์น้อยพอดี
อืม
เดี๋ยวข้อยถ่ายเดี๋ยวข้อยถ่ายขออนุญาตเด้อ
อืม ใส่ให้เพื่อนองค์น้อย
สามตัวเด้องวดนี้เด้อพอได้ปลดหนี้ปลดสิน
อืมน่ารักเท่ากันกับหลานน้อยเลยเท่ากันเลยนะ
งวดเมื่อกี้นี่
อืม
จักขวบ
บ่ให้ฮอดพ่อปลดหนี้ปลดสิน
ร้านหน่อยจักขวบ
ผมไม่ถึงหลานคนนั้นนะครับ
อ๋อ มีเจ็ด
เจ็ดขวบ
เท่านี้แหละเจ้าแม่นะเท่านี้แหละตอนเป็นอะไรนะ
ครับ
อยากขอเบิ่งเด้ หาเพิ่นเอ็นดูหาเพิ่นโปรดได้ค่าขนม
ครับ แอดมินก็ว่าอยู่มันมันมันไม่ได้ถูกเลขธูปที่แอดมินจุดเนาะแต่มันถูกเลขเซียมซีของเจ๊น้อง
ของผู้หญิงเนาะ
เพราะว่าเพื่อนชอบผู้หญิง
จ้ะ
อืมสังเกต
เพิ่นย้านผู้ชาย
ครับ
เพิ่นย้าน
สงสัยเห็นหนวด
ตอนที่เขาเข้าทรงน่ะเพิ่นเพิ่นบอกให้ออกผู้ชายออกไปจั่งซี้เลยเดะเพิ่นเพิ่นบ่อยากให้ผู้ชายเข้ามาตรงที่เขาทรงเลย
อ๋อครับ ครับอืมสงสัยเห็น
คนมันสะเดิดเนาะ
ครับอืมเห็นแอดมินหนวดเข้าเยอะหรือเปล่าเลยกลัว
จักคนอันเขาส่งอยู่บ่
เขาเข้าทรงจ้ะตอนตอนนั้นสามสี่งวดติดเลยเดะเออ
อืม
ว่ามาเจอน้องนี่จอด
ครับเออ
<laughs> ย้อนเฮามานำเขาหรือเปล่า
เออครับ
นั่นแหละ
เอามาขัดเขา
แบบว่าเขาได้เที่ยละสามแสนสองแสนสามแสนจั่งซี้เลย
อ๋อก็ถูกกันหลักแสนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็ติดติดติดแล้วก็เป็นผู้ชายนำเดะคนนั้นผู้ชายคนนั้นเข้าไม่ได้ผู้ชายคนนั้นน่ะอยู่ไกลๆแต่เพิ่นบอกว่าโอ๊ยก็เฮ็ดจั่งใดเนาะก็เพิ่นเป็นผู้ชายเนาะแต่ใจเพิ่นดีจั่งซี้นะ
อ๋อ ครับ ครับผม
บ่ต้องย้านทุกคนก็ได้มั้ง
เออ
ตามไปเอิ้นไปบอกฮอดเรือนเลย
เออ
อุ๊ย
อะไร
ขี้เกียจ
จิ้งจกมันกระโดดจากหุ่นเมื่อกี้นี่
แม่นแล้ว
โอ้ ตกใจหมด
เอ้า
ใช่แล้วเบิ่งยายของหนคิงว่าลุง
บ่ได้เฮ็ดเล่นเนี่ยมันกระโดดจากนี่มาเนี่ย
คือบ่กระโดดแต่งวดที่แล้วที่
ก็เลย
เออ
สองเจ็ด
ตกใจ
เออ
จิ้งจกก็เจ็ด
มื้อแลงไปอันกระซิบใส่หูโดดเด้
โอ้ย
ซิมใส่หูโลด
อย่าเด้อ
อยากผีอยู่
เด้อเพิ่นมักผู้
เออ
ให้สามโตตรงๆโดดเด้อ
หญิง
ถามตัวเด้อแม่ผมปวดหนี้ปวดสินแม่ลำบาก
หกโตก็แฮ่งดี
โตก็ได้ หกโตก็ได้
สามตัวหกตัวเลยแม่เอ้ย
สองโตก็ได้ มีแน่ใจแล้ว
รู้สึกมันหนัก
<laughs> ได้อยู่พอดีอยู่
ใส่ให้น้องหน่อยบ่
ใส่ใส่ได้ไหมใส่ให้น้องน้อย <laughs> ชุดงามงาม
อืม
สมดูเด้อย่าเด้อ
มันสิบ่เกลียกดินเลยบ่อ้าวเป็นหยังล่ะมันท้อง
ตกใจเบิดแต่มันตัวใหญ่เกินไปอะพี่นิว
ตกใจเบิดแล้วเนาะ กระโดดมาใส่บัดนี้
เออได้ไหม
มันตัวใหญ่เกินไป
สิบ่มี
เอาอันคอนเลยบอกแล้วก็จุดแล้วอย่าถือเดี๋ยวถือลมไป
สิบ่มีเจ็ดอีกบ่จิ้งจก มันขี้เกียจเก่าเนาะ
เออได้อยู่พอดี
เจ็ดเก้า
นี่นี่แหละงามงามละพอดีแล้ว
เด้อทิพยดาคือกำมวล
อืม
โปรดขายคนอุบลอีกจักรอบหนึ่ง
พอดีเลย อุ้ยงามแล้วนะ
ให้เพิ่นได้มาให้เพิ่นได้คนได้ซาอยากได้บุญก็สิเฮ็ดบุญ
เหมือนชุดงานแต่งเลย อืมจะได้ดังกลับมาดังเปรี้ยงๆเหมือนแต่ก่อน
แม่นให้ไปถือศีลให้นี่ก็สิขึ้นวัดนี่ล่ะเนาะพ่อให้เฮาสิมาถือศีลอยู่นี่ล่ะผู้นั้นก็แม่น อยากได้เพิ่นเฮ็ดนั่นได้ทำบูชาวัตถุสิ่งของ
แล้วเสีย
สะสมเด้อเด้อย่าเด้อ
โอ้คือหน้าฮักแท้อุ้ย
<chuckles> พอดีเลย
รออยู่
เออ พอดีเลยน่ารักตะมุตะมิเลย
คือตัวละ มูตะมิ
กำลังใส่สูทอยู่จิ้งจกกระโดดออกมา
กระโดดมาจากตรงไหน
ตรงหัวเรานั่นน่ะ
กระโดดอยู่เพราะ
เออ
ข้อยจนตกใจเบิด
อ๋ออยู่ตรงผมตรงผมเราเปล่า
อยู่ทางหลังผมเรา
เออ
จิ้งจกกระเจ็ดกระโดดกระเก้า
เจ็ดเก้า
กระโดดเจ็ดเก้า
อืม
สองอีกตัวหนึ่ง
อืม
ขี้เกียจขี้เกียจกับเก้า
เดี๋ยวให้เจ๊น้องจุดธูปขอเลยเพราะว่างวดก่อนแอดมินนิวเป็นคนจุดเนาะก็ก็เพิ่งมารู้กับคุณพี่ท่านนี่แหละว่าเพื่อนไม่ชอบผู้ชาย
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ใช่
เราก็บ่รู้ประวัติเลยเนาะ
เออเราไม่รู้ประวัติเลยตอนที่เรามาขอนะเราไม่รู้อะไรเลยอืม
คนเฒ่านี่เพิ่นคล้ายๆเพิ่นเพิ่นสิมีปมเนาะคนเฒ่าเพิ่นสงสัยอยู่กับยายกับหยังเพิ่น
อืม
ให้แต่เฒ่าเฒ่ารุ่นนี้มาได้ไหมตอนนั้นไหมพวกหนูมาไหมเพิ่นบอกแต่คนเฒ่า
ครับ ครับ
เราอีกมาบาทสองวะชวดไอ้เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นแต่ว่าเป็นเบอร์คือมิจฉาชีพแหมก็เลยบ่กล้ารับก็ลงท้ายด้วยหนึ่งสี่บัดนี้
อืม ครับ
เลขธูปแล้วนะ
ก็บ่กล้ารับก็โทรมาอีกเลขมันออกหนึ่งสี่แหมยายเพิ่นเขาบอกโดยการโดยการโทรเข้าเบอร์แหม
ครับ อืมครับ
อืม
อ๋อบางทีเพื่อนก็ไม่ได้ไปบอกตรงๆใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
อืม
มันมีคนสายโทรเข้ามาแต่เขาย้านเป็นมิจฉาชีพเขาบ่รับแต่เขาเบิ่งเลขท้ายมันมันก็ออก
ครับ
ค่ะ
อีหลี
ครับ
หนึ่งสี่เลยแม่นบ่
หนึ่งสี่อืม
อืม
บอกตรงๆเด้อย่าเด้อลูกหลานปึกหนาเด้
เอาขอจุดธูปเนาะแล้วก็เสี่ยงเซียมซีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่างวดเมื่อกี้นี้ได้นำเซียมซีแต่บ่แน่ก็เลขธูปก็อาจจะเข้าอยู่ก็บ่จัก
อืม อืมหรือว่าอาจไอตัวเก่าอาจจะมาออกย้อนหลังนี่ป่ะ
นะคะ
แม่นตามจังหวัด
ขออันแม่ก่อน
นี่ล่ะเซียมซีอยู่ไส
จุดธูปก่อนบ่
นี่เนาะเซียมซีอยู่นี่
เออจุดธูปก่อน
จุดธูปเก้าดอก
มันบ่มีแนวกันบ่
อ่ะยังไม่ทันได้จุดป่ะ
ยังอือฮึ
กระป๋องกระแป้งอยู่ไส
อันแต่กี้มันมีกระป๋องอยู่เพิ่นเอาไปใส่มันมีอันไม้ไผ่อยู่
คนสิมาดูอยู่จ้ะมันสะอาด
เอาไปใส่บุนี่
มาทายแบบนี้นะ
มีกระบอกไม้ไผ่อยู่พูนๆๆๆ
เพราะแม่นสองอื่น
ไหน นี่
โอ้
แสดงว่าหมาเฮ็ดตก
นี่อยู่นี่ครับเนี่ยนี่
หมาหรือลมนี่ล่ะ
ลมหรือเปล่าหรือไม่ก็มาสุนัขหรือเปล่า
พี่หลาเป็นคนเสี่ยงเด้อพี่หลาขอพรเพิ่นเด้อใช้พลอยก็ได้ให้น้องขอน้องหน่อยขอเลี้ยงน้องซอยแม่บ่ได้บ่เอาได้รักร้อย
รอสิบบาท
เราเอาสิบบาท
อืม
มันถือสิบบาทได้หนึ่งห้าแปดหนึ่งอหย่างนะห้าหนึ่งแปด
อืม
ได้ตัดเลน
ลองจุดธูป
ถูกเลยเนาะ
อืม วันนี้ให้แอดมินน้องเป็นคนจุด เพื่อนเพื่อนจะชอบผู้หญิงกับคนแก่เนาะนะครับ
ได้อยู่ว่ามาถึงจะได้ ตั้งขากล้องแบบนี้ได้นะ อืม
จุดไหน
เห็นโดนๆแต่มันสิเห็นน้องพารวย เห็นอัน มันมันเคลียร์บ่พอได้
ตอนแรกเขย่าเซียมซีได้ห้าแปดตัวเดียวไปเขย่าเพิ่ม
อืม
บ่คักน่ะนะ
อืม
ที่แต่ว่าหนูว่าจะเอาสองตัว บัดนี้พ่อได้เลขสองตัวมา ในในใจก็โลภเนาะ
จ้ะ
เอาเอาสามตัวซะเป็นหยังก็เลยบอกเพิ่น <laughs> ก็ได้เลขห้าคือเก่าก็ซ้ำเลขตัวเก่าเนาะค่ะ
เออเออ เออ ห้าแปดแปดหาซื้อจังใดก็ถือ
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
ห้าแปดห้าเลขสามตัว
แสดงว่าเพิ่นให้สองตัวค่ะลักษณะ
ครับเพื่อนให้สองตัว
อืม
เลยไปเขย่าเพิ่มอีกได้ห้าแปดห้าใช่ไหม
อืม
คันได้ไปตัวอื่นนี่ก็สิเบิดเงินหลายอีก
วัดขนาดได้ซ้ำจังซี่ยังบ่ใส่อยู่นะ
<laughs> ผมไปเอาไอ้เลขทูบ
อ๋อ
<laughs> เลขทูบเยอะ เลขทูบสี่สี่แปด
ยังใส่ สองหนึ่ง หึ หนูฝันสองหนึ่งแล้วลูก เออเดี๋ยวก็ว่าน้องฟังสองหนึ่ง
อ๋อเอาตัวเดียวกันเลย
ฝันเห็นผีปอบ
เออโอ้ย
อืม
เลขเซียมซีตรงกัน
สองหนึ่ง
เออฝันสองงวด
อืม เราเราจุดแต่ทูบก็ได้ไหม ได้เลขเซียมซีแล้วสองหนึ่ง
บ่คือมันเข้าเลขเซียมซีเลยล่ะงวดเมื่อกี้นี่
เออ
ให้ให้ให้เพิ่นจ้าให้
เอาสั่นเอาจัก เอาสามตัว
ให้
เออ
ให้น้องอะไรจุด
เอาสามตัวบ่ต้องเอาสองตัวเนาะ
อืม
อืมให้น้อง
สองตัวค่อยมาโค้งสุดท้าย
อ่ะเอาไปให้พี่
วันนี้เอาสามตัวเลขเซียมซีกับเลขธูป
อืม
เนาะขอเพิ่นสามตัวเด้เมื่อกี้นี่
อ๋อขอสามตัว
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอั่นมาสั่นร้อยสั่นมาฮอด
เออ
เขาก็จุดธูปเขาก็เตรียมของเตรียมหยังแอดมินน้องนี่มาสั่นก่อนหมู่บ่
เออ
บ่อันนั้นเอาเลขก่อนนะ
อ๋อมาร้อยสันบอก
ก็เลยทายบ่ทัน
ก็ว่าอยู่ไปสั่นตอนไหนวะ <chuckles> เขากำลังจุดธูปกันอยู่
มาฮอดผู้ลางคนก็ไปเข้าห้องน้ำผู้ลางคนก็เตรียมขากล้องจั่งซี้ล่ะเขาก็สั่นก่อนหมู่นะ
เออ อืมไม่แปลกเลยนะที่ว่าพี่เขาว่าชอบเพื่อนชอบผู้หญิง อืม สังเกตไปเข้าฝันก็เข้าบอกแต่เจ๊น้องเนาะ <chuckles> แล้วก่อนก่อนที่จะมาได้ มีผู้หญิงไปเข้าฝันบอกใช่ไหมก่อนที่จะเอาเลขธูปมาจุดตรงนี้นะ ก่อน
เป็นเสียงผู้หญิง
เออ
หันว่าคือบ่เอาเลขสี่ตัวเพิ่นว่า
เออมีผู้หญิงใช่ไหม
ค่ะ
เออ
แต่ว่าหั้นงวดเมื่อกี้ว่าสิบ่ซื้อเลขเดะเพราะว่าบ่ฝัน
อืม เออ
บ่ฝันเป็นตัว
อืม
ก็ฝันคืนนั้นล่ะคือบ่เอาเลขสี่ตัวก็ตื่นก็เถียงเขาพร้อมสิไปเอาตัวใดล่ะบ่มีตัวซื้อเลยว่ะ
อืม
ก็เลยตื่น ตื่นเช้ามาสิไปเขาพนมรุ้งมันเป็นงานเนาะ
อืม
จับ จี พี เอส มาพามาเข้าป่าเข้าดงมาก็เลยมาพ้อเพิ่น
มาเจอ มาเจอตรงนี้เลย
ก็เลยมาสั่นเซียมซีก็ได้ห้าแปดห้า
อืม
แต่ว่าเสียดายได้สองตัวเนาะ
อืมไม่เป็นไรนวดนี้เอาใหม่
สาธุเอาสามตัวเด้
เหมือนเพื่อนเหมือนเพื่อนจงใจจะให้มาตรงนี้เนาะ
อ ค่ะ
ฝันก่อนที่จะมาด้วยซ้ำ
เขาเขาพนมรุ้งก็ไอ้ที่เขาเฮ็ดพิธียามเช้าที่เป็นพิธีพราหมณ์นั่นเลขธูปเขาออกเด้
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะ
คือแต่แต่เป็นสามตัวแม่นบ่จะออกงวดแรกออกตัวเทิงมากลางงวดที่สองออกตัวกลางมาล่าง
ครับ
อืมก็แน่นอนของเขาอยู่
อืม
เป็นพิธี
ครับ
ค่ะ
พราหมณ์
เสียดายเนาะบ่ได้ไปเบิ่ง
อืม
จ้ะแต่มันต้องตอนเช้าแม่
เลขธูปนำเขา
อืม
จ้ะตอนเขาเอาน้ำนมยัดศิวลึงแหม
งามเลยเนาะ ใส่ชุดนี้เขางาม
อืม
คืออีหลีแหมแนวแล้วเบิ่งตะ
เลย
เดี๋ยวสิไปเฮ็ดผมให้เลาใหม่อยู่
เออยู่ตอนแรกว่าเอ๊ะมันสิบ่ล่าดีบ่จ้ะ
เออ
<laughs> สั่นเลยเนาะ
ครับสั่นเลยสั่นเลย
ให้ใส่ชุดนี้ไปบอกเลยเนาะใส่ชุดนี้ไปบอกเลขเลย ที่มาบอกกันหน่อย ตามอีกแล้ว
อืมหกหรือเก้าเนาะบัดนี้เนาะ
ไหน
เก้า อืมหก
หกหรือเปล่า
หกหก
โอ้หกหก
เออหกเนาะ
หก หก
เพราะว่าเก้าอยู่นี่
เออเก้าอยู่นั่น
แม่นบ่
ตัวเลขได้หกเออใช่หก
หก
หก อ่ะ
เออหกหกจริงๆด้วย
หกจริงๆหกหก
หกสามตัวเด้
เอาสามตัวป่ะ
อ สามตัวผู้ใดจะได้ปลดหนี้ปลดสิน
อืมสาธุอ่ะ
อืม
อืมแปด
แปดเห็นอยู่บ่ในกล่อง
แปด เออนี่เออโชว์โชว์อยู่เห็นอยู่แปดเออ
แปดหกแปด
เออ เออหกแปดถ้ามันไม่ใช่ตัวที่เขย่าก็ให้แม่ไปเข้าฝันบอกเนาะ
อืมตัวเก่า
ห้า
หกแปดห้า
แปดห้า
หกแปดห้า
หรือห้าแปดหกจังสิบ่
อ๋อ
เออ
เออ
กลับไปกลับมาหกกลับ
ครับหก
ตัวเก่า
หกแปดห้าไม่แน่เด้หกมันออกหกสามแล้วมันสามสามหกก็ยังได้เนาะออกแล้วออกอีกก็ได้นะครับเลขตัวเดิม
ออกล่างก็สิไปบนจังสิบ่
เออใช่เมื่อกี้แปดห้าอาจจะไปแปดห้าบนอีกก็ได้
หรือว่าก็มักก็ไปไว้หลักร้อยเนาะ
อืม
กลับก็ได้ห้าแปดหก
หกแปดห้าแปดห้าหก
หกแปดห้า
อืม
อืมแปลกเนาะตัวเก่า
เออ หกแปดห้านะครับท่านผู้ชม
เก่า
มันถูกตัวใดเนาะ
แต่ถ้าถ้า
ตัวปุ่น
ถ้าเขย่าแบบสี่บ้องหันได้ตายเลย
ตัวกำลังใหม่
ครับ
หกแปดห้าเดี๋ยวรอเลขถูกนะคะ
ได้อยู่ตัวใด
แต่ว่าระวังเปลี่ยนชุดนะ
อืม
หนึ่งบอกหนึ่งเจ็ด
กำลังเปลี่ยนอยู่ดีๆนะกำลังสิถอดชุดเพิ่นจิ้งจกกระโดดมาเลย
หนึ่งแต่ว่า
เออกระโดดใส่หน้าเลยบ่กระโดดผ่านหน้า
กระโดดเฉียงไปจังซี่นะ
อืมกระโดดผ่านหน้าบ่
มันก็ตกใจเนาะ
ตกใจแล้วเนาะวืบเลยเพิ่น
เออ
<laughs> ค่ะ
พักแหละเนาะเพิ่นพัก
เออเพิ่นจะให้คักๆเลยคนนี้
ถ้ากระโดดก้อนนี่ได้ได้เลขแล้วยังคักเลยเด้
ครับ
ค่ะ
มือเลขออกมืออื่นผู้ใดจิ้งจกตกใส่เกาะนี่ถือบักคักเลย
จิ้งจกกระเจ็บ อืม
อืมครับ
สาธุให้มาเด้อสามตัวตรงๆเลยแม่
อืม เนาะ
ได้กินหัวหมูเนาะ
กระโดดกระโดดมาใส่คน
ก็บนกับย่าเนาะถ้าเกิดว่าได้ได้งวดนี้ได้เงินแสนตามที่พูดไว้งวดก่อนก็จะเอาอันผลไม้รากไม้หัวหมอกหัวหมูหมูให้เป็ดไก่อืมแล้วก็ชุดแดงมาถวายเพิ่นอีกเนาะ
หัวหมู ค่ะแต่ว่ามันหั้นบ่ได้เงินแสนเนาะ
อืม
ได้หมื่นเดียวไปมันบ่เชื่อเจ้าของน่ะแหม <laughs> บ่เชื่อเซียมซี
อืม เออ
ค่ะ
เฮาใหม่เนาะเฮา
ค่ะ
ครับ
ใหม่อยู่
เซียมซีเมื่อกี้ก็ได้
อืม
หกแปดห้า
เออหก
ตัวเก่า
หกแปดห้านะครับ
บ่แน่เนาะ
กันไว้เก้าแปดห้าด้วย
อืมเก้าแปดห้า
อืมกันไว้เก้าแปดห้าเดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปกันว่าจะได้ตัวไหน
ค่ะ
เนาะรอลุ้นเลขธูปนะครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะ
เออ
พวกทุกข่อยสิมาถือศีลให้เรา
ค่ะท่านผู้ชม
เราเอาตรงไหน
เป็นแนวทางที่แอดมินจุดเมื่อกี้นะคะหนึ่งสี่หกนะคะแนวทางเลขธูปนะคะส่วนเลข เซียมซี หกแปดห้าตัวเดิมนะคะท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางสรุปตัวเลขทั้งหมดนะคะเลข เซียมซี หกแปดห้ากันเก้าแปดห้านะคะเลขธูปหนึ่งสี่หกตัวกันหนึ่งสี่เก้าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ